สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะจะพามาดูเจ้า SUZUKI Boulevard C50 นะครับ นี่บอกเลยรถหายากนะ สภาพรถสวยๆเลยนะครับ นี่ นะฮะสวยจริงคันนี้นะ รถคันนี้นะครับ จดปี 2020 เลขไมล์เพียง 7,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ สภาพรถเนี่ยใหม่มากๆเลยนะ นี่ ดูความเงาซะก่อนนะฮะ ความเงานะ เครื่องยนต์สวยๆ แห้งๆ นะครับ นี่ขับเคลื่อนด้วยเพลานะฮะ ใช้ระบบเพลานะตัวนี้นะ รับประกันความนุ่มเลยนะครับ นะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจเจ้า Boulevard นะครับ 800 ซีซีนะ สามารถติดต่อเซลเอ็กได้โดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวฝาก ช่องทางการติดต่อไว้ในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ